จับคู่ skincare ผิดชีวิตเปลี่ยน อย่าจับคู่ skincare แบบนี้เด็ดขาด ทุกวันนี้ใครเป็นบ้างคะ ตัวไหนใครรีวิวว่าดีก็ถอยมาหมดจนที่บ้านเนี่ยยังจะเป็นเคาน์เตอร์เครื่องขายเครื่องสำอางไปแล้ว แต่ทุกคนรู้ไหมคะว่า skincare บางตัวนะคะ ถ้าใช้คู่กันเนี่ยทำให้ประสิทธิภาพของ skincare ลดลง หรือไม่ก็เลวร้ายไปรบกวนสมดุลผิวหน้าของเราได้ และนี่คือคู่ skincare ที่ไม่ควรใช้คู่กันดังต่อไปนี้ คู่ที่หนึ่งเลยนะคะ จะเป็นวิตามินซีและเบนโซอิลเปอร์ออกไซด์ค่ะ เบนโซอิลเปอร์ออกไซด์เป็นยาละลายหัวสิวมีฤทธิ์ผลัดเซลล์ผิวชั้นหนังกำพร้านะคะ ปกติเวลาทาต้องทา สิบห้า นาทีแล้วล้างออกนะคะ และวิตามินซีเนี่ยค่ะ ก็จะมีฤทธิ์ผลัดเซลล์ผิว ถ้าใช้คู่กันคู่นี้ก็จะยิ่งระคายเคืองแล้วก็รบกวนผิวหน้าทำให้หน้าแห้งแดงลอกได้เลยนะคะ ก็ไม่ควรใช้คู่กันค่ะ สอง วิตามินซีกับ aha คือวิตามินซีอะค่ะจะออกฤทธิ์ดีที่ pH สามก็จริง แต่ว่าทั้ง aha กับวิตามินซีก็จะมีฤทธิ์ผลัดเซลล์ผิวเหมือนกันทำให้หน้าเราเกิดการระคายเคืองก็เลยไม่แนะนำให้ใช้คู่กันค่ะ แต่ถ้าสมมติใครอยากจะใช้จริงๆ ก็คือให้สลับวันกันใช้ก็คือ aha ตอนเช้าวันหนึ่งส่วนอีกวันก็สลับเป็นวิตามินซีแบบนี้นะคะ สาม วิตามินซีกับเรตินอลกรดวิตามิน เอ ค่ะ ซึ่งตัวเรตินอลหรือกรดวิตามิน เอ เนี่ยค่ะ จะมีช่วยจะมีฤทธิ์ช่วยผลัดเซลล์ผิวและกระตุ้นการสร้างคอลลาเจน จะทำงานได้ดีที่ pH ห้าจุดห้า ถึง หก ส่วนวิตามินซีนะคะ จะช่วยผลัดเซลล์ผิวแล้วก็เป็น antioxidant จะทำงานได้ดีที่ pH ประมาณ สาม เมื่อใช้ สอง ตัวพร้อมกันร่วมกันเนี่ยมันทำงานที่ค่า pH ต่างกันทำให้ลดประสิทธิภาพของทั้งคู่เลยนะคะ ก็เลยแนะนำไม่ให้ใช้ร่วมกัน ดังนั้นวิธีแก้ก็คือให้ใช้วิตามินซีตอนเช้า ให้ใช้เรตินอลกลางคืนค่ะ แต่ถ้าใครผิวพังหน้าแห้งแดงลอกจากการจับคู่ skincare ผิดๆแล้วนะคะ โปตูขอแนะนำนี่เลยค่ะ kosmist น้ำตบนะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะมีสารที่ได้จากการหมักของยีสต์กาแลคโตไมซีสช่วยกระตุ้นการแบ่งเซลล์ใหม่ทำให้ผิวแข็งแรงอิ่มฟูขึ้นค่ะ สารสกัดบิฟิโดแบคทีเรียตัวนี้นะคะจะช่วยยับยั้งเชื้อก่อโรคแล้วก็ลดอาการอักเสบของเซลล์ผิวได้ค่ะ สเต็มเซลล์ที่ได้จากข้าวมีผลยับยั้งเอนไซม์ไทโรซิเนสทำให้หน้าเรากระจ่างใสขึ้นค่ะ สเต็มเซลล์จากแอปเปิลช่วยยับยั้งเซลล์ที่เสื่อมตายจากรังสี ยู วี ค่ะ kosmist เปปไทด์ไฮยาเอเซนเมื่ออายุเรามากขึ้นนะคะ ผิวหน้าเราก็เหมือนถนนนะคะ มีความเป็นหลุมเป็นบ่อ ซึ่งตัวไฮยาลูรอนโมเลกุลเล็กในตัวนี้นะคะ ก็จะช่วยเติมเต็มผิวหน้าเรานะคะ ให้ดีเหมือนเดิมค่ะ นอกจากนี้นะคะ ตัวนี้ยังมีสควาลีนนะคะ ช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้ผิวจนถึงชั้นหนังแท้เลยค่ะ โปตุนะคะเคยใช้บางแบรนด์นะคะ ชุ่มชื้นเหมือนเคลือบผิวหน้าเราไว้ แต่ว่าชั้นหนังแท้นี่คือยังแห้ง แต่ตัวนี้สควาลีนตัวนี้คือดีมากเลยค่ะ ผิวชุ่มชื้นตลอดทั้งคืนค่ะ อะซิทิลเฮกซาเปปไทด์ตัวนี้นะคะก็จะช่วยคลายกล้ามเนื้อที่หน้าเราทำให้หน้าเราดูผ่อนคลายค่ะ ปามิโตอิลเปปไทด์ห้าช่วยกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนชนิดที่หนึ่งทำให้ริ้วรอยดูลดลงถึง สิบสองเปอร์เซ็นต์ สารสกัดจากรังไหมตัวนี้นะคะโปรตู่ชอบมากเลยค่ะเพราะช่วยยับยั้งเอนไซม์ไทโรซิเนสทำให้หน้าเรากระจ่างใสขึ้นค่ะ จะบอกว่าโปรตู่ลองใช้แล้วสองตัวนี้คือบอกเลยหน้าที่เป็นขุยดีขึ้นผิวชุ่มชื้นขึ้นแต่งหน้านี่คือติดผิวดีขึ้นดูหน้าเนี่ยค่ะไม่เหนื่อยโทรมเลยเหมาะกับการกู้ผิวเป็นอย่างยิ่งเลยค่ะถ้าใครสนใจนะคะก็คลิกตามลิงก์ด้านล่างได้เลยจ้า